นี่นะครับ ผมถ่ายรูปวัวที่ขายดีนะฮะ ที่ตลาดบ้านเต่านอขอนแก่นเนี่ยนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายนเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ไอ้วัวแม่เดี่ยวนี่แบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ไอ้ตัวริมนี่เขาซื้อกัน 12,000 นะครับ ส่วนไอ้ตัวกลางนี่ก็ 10,000 บาท แล้วก็ตัวข้างหน้านี่ก็ 12,000 นะครับ ผมถ่ายให้ดูนะครับ เท่าที่ผมเจอนะฮะ ผมถ่ายรูปในตลาดนี้ก็ ไอ้วัวลักษณะนี้นะครับ ก็มีคนซื้อกันเยอะนะครับ นี่นะฮะ ก็แม่เดี่ยวนี่แบบนี้ขายได้นะ ก็ไม่ได้ผอมมาก ไม่ได้โทรมมากนะครับ ก็นำภาพมาฝากนะ เนี่ยฮะ คนที่ซื้อไป ก็ซื้อไปเลี้ยงแล้วก็อ้วนก็จะนำไปขายต่อนะครับ ก็นำภาพมาฝากนะฮะ นะครับ วัวที่ขายดีนะครับ แม่เดี่ยวราคาหมื่นนิดๆ นะ นี่นะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ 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 สวัสดีครับ